I'm tickled pink that things aren't going my way, 'cause that would be boring. Spend my last cent on cheese and champagne. What a wonderful morning. Never mind, she declined to the first date. It was only on my birthday. Never mind all the lines on the highway. Give me time to reflect a bit, 'cause I'm just
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พ่อบ้านบ้าคอนโดวันนี้เราพาทุกท่านมาอยู่ที่สำนักงานขายของโครงการคอนโดมิเนียมใหม่ใกล้จุดตัดรถไฟฟ้า 3 สายณลำสาลีอินเตอร์เชนจ์และที่นี่คือโครงการ The Livin รามคำแหงครับ
ทำเลก็ดี ใกล้รถไฟฟ้า เดินทางก็สะดวก แถมยังมาในราคาที่หยิบจับได้ง่ายอีกด้วยนะคะ และยังรายล้อมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ เพราะว่าอยู่ใกล้กับเดอะมอลล์บางกะปิ ตลาดบางกะปิ เทสโก้ โลตัส แมคโคร มีครบ ครบจริงอะไรจริงเลยค่ะ
ที่ตั้งของโครงการจะอยู่ติดกับถนนใหญ่รามคำแหงบริเวณจุดตัดถนนพ่วงสิริใกล้กับแยกลำสาลี ตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าเดินทางสะดวกทั้งรถรางเรือเลยนะครับ อนาคตจากโครงการเพียงแค่100 เมตรเท่านั้น จะถึงทางขึ้นสกายวอล์กไปยังลำสาลีอินเตอร์เชนจ์ซึ่งเป็นจุดตัดของรถไฟฟ้าถึง 3 สายด้วยกัน ทั้งสายสีเหลือง สีส้ม แล้วก็สีน้ำตาลในอนาคต แถมด้านหลังโครงการครับยังติดกับคลองแสนแสบซึ่งลูกบ้านสามารถเดินทางไปใช้ท่าเรือบางกะปิได้ด้วยครับ
โครงการ The Livin รามคำแหง เป็นคอนโดมิเนียม High Rise สูง 42 ชั้น 1 อาคารค่ะ โดยตัวอาคารจะถูกดีไซน์ให้เป็นรูปตัว U ดูแข็งแกร่งทนทาน เปิดรับลมรับวิวรอบทิศทางเลยนะคะ และตัวโครงการจะตั้งอยู่บนที่ดินขนาดใหญ่ถึง 8 ไร่ มีจำนวนยูนิตพักอาศัยทั้งหมด 1,938 ยูนิต พร้อมกับที่จอดรถประมาณ 41% ไม่รวมซ้อนคันค่ะ
ที่นี่คือโครงการขนาดใหญ่ และแน่นอนว่าส่วนกลางก็จะมาแบบมหึมาอลังการตามไปด้วยนะครับ โดยเขาใช้พื้นที่สีเขียวรอบโครงการเลยเนี่ยกว่า 6,000 ตารางเมตร มีทั้งสวนสวยๆรอบโครงการในโครงการบนรูฟท็อปรวมถึงมี Pocket Garden เสริมความร่มรื่นให้โครงการได้ดีมากเลยทีเดียวครับ และยังมีพื้นที่ส่วนกลางรวมทั้งหมดกว่า 1,900 ตารางเมตรเลยครับ
และที่ชั้นหนึ่งรอบๆโครงการนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่เลยค่ะ เสริมความร่มรื่นให้กับโครงการได้ดีมากๆ เมื่อเข้ามาในอาคารจะมีล็อบบี้สุดโอ่โถง ออกแบบมาได้อย่างเรียบหรูถึง 2 ล็อบบี้เลย มีทั้งด้านหน้าและด้านหลัง โดยจะมีสวนขนาดใหญ่เชื่อมทั้ง 2 ล็อบบี้ด้วยนะคะ
Hey, yeah. Real good morning.
ขึ้นมาที่ชั้น 7 เราจะพบกับสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ พร้อมสระเด็กที่มีความยาวรวมถึง 50 เมตรเลยนะครับ ให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถมาว่ายน้ำออกกำลังกายได้แบบจริงจังเลย พร้อมด้วยจิมที่มีเครื่องออกกำลังกายมาตรฐานมาครบครัน มีมุมชกมวย มีห้องโยคะ kids room บ้านบอล ให้น้องๆ หนูๆ มาสนุกสนานกันเต็มเหนียวได้เลยครับ
ที่ชั้น 42 จะมีพื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่เต็มทั้งชั้นเลยค่ะ ประกอบไปด้วย Co-Kitchen Studio Game Room and E-Sport Entertainment Theater Room และพื้นที่โซนทำงานพักผ่อนอ่านหนังสือ อย่าง Co-working Space and Workshop Studio และ Business Center and Meeting Room ค่ะ
ชั้น 42 นี้ถือได้ว่าเป็นพื้นที่แห่งความสุขอย่างแท้จริงเลยนะครับ ให้ลูกบ้านสามารถมาทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันได้อย่างสนุกสนานเลย และมาต่อที่ rooftop ครับ ที่ rooftop จะมี jogging track ความยาว 100 เมตรเลยนะครับ พร้อมกับสวนสวยๆ แล้วก็เครื่องออกกำลังกายแบบ outdoor ลูกบ้านเนี่ยสามารถมาเพลิดเพลินกับการออกกำลังกายจ็อกกิ้ง เล่นเครื่องเล่นต่างๆ บนที่บริเวณนี้ได้ พร้อมกับรับชมวิวมุมสูงของรามคำแหงได้เต็มตาเลยครับ
อยู่ที่นี่คุณนายรับรองเลยค่ะ ว่าคุณจะต้องเพลิดเพลินไปกับทุกกิจกรรมอย่างไม่มีวันเบื่อแน่นอน ว่าแล้วเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมขึ้นไปชมห้องตัวอย่างพร้อมกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ ห้องตัวอย่างแรกที่จะพามาชมวันนี้นะครับ คือห้องแบบ one bedroom ขนาดประมาณ 28 ตารางเมตร เป็นห้องที่มี layout ลงตัวมาก ๆ แบ่งโซนการใช้งานชัดเจน ทั้งโซน living ห้องนอน ห้องน้ำ และห้องครัวครับ
เฟอร์นิเจอร์ก็มาแบบ fully fitted ค่ะ และความสูงจาก floor to ceiling นะคะ ให้มาสูงถึง 2.65 เมตรเลย มอบความสูงโปร่งสบายให้กับลูกบ้านจริง ๆ ค่ะ
เมื่อเข้ามาในห้องนะครับ เราจะพบกับโซน living ที่มีขนาดกำลังดีต่อการใช้ชีวิต 1-2 ท่าน โดยเราสามารถจัดหาชุดโซฟา ชุดโต๊ะรับประทานอาหารแบบ 2 ที่นั่ง ชั้นวางทีวี ตู้อเนกประสงค์หรือตู้รองเท้า มาวางตามแบบที่โครงการจัดให้ดูแบบนี้ได้เลยนะครับ ดูลงตัวมากๆ ติดตั้งทีวีขนาด 40-50 นิ้ว ก็ยังอยู่ในระยะดูทีวีที่กำลังสบายสายตาเลยครับ
ห้องนอนก็มีกระจกบานสไลด์กั้น แบ่งแยกจากโซน living และโซนห้องนอนออกจากกันได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ เราสามารถหาเตียงขนาด 5 ฟุต built-in ตู้เสื้อผ้า และโต๊ะหัวเตียงมาวาง ก็ดูเหมาะสมลงตัวกับพื้นที่มากๆเลย และห้องนี้มีช่องแสงขนาดใหญ่ พร้อมกับกระจกบานกระทุ้ง เอาไว้เปิดรับลมระบายอากาศ พร้อมกับเช็ควิวย่านรามคำแหงได้อย่างเต็มๆตาเลยค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตายแล้ว ใครเนี่ยทำไมมาอยู่ห้องนี้ สวยจังเลยอะใครอะ
สำหรับห้องน้ำนะครับ โครงการตกแต่งมาให้สวยงามแบบนี้เลย มีการใช้กระเบื้องลายหินธรรมชาติ ตกแต่งผนังได้อย่างสวยงามเลยนะครับ และมีการเจาะช่องให้เราสามารถวางเครื่องประทินผิว เครื่องอาบน้ำต่างๆ ได้ สุขภัณฑ์อ่างล้างหน้า ฝักบัวอาบน้ำมาครบ แยกส่วนเปียกส่วนแห้งให้ชัดเจนเลย พร้อมกับปลั๊กไฟและเบ้ากันน้ำเขาก็เตรียมมาให้ด้วยครับ
คุณผู้ชมคะดูสิคะ กระจกบานสไลด์ของห้องนอนเนี่ยสามารถเปิดได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ flexi มากๆเลย แล้วแต่คุณผู้ชมเลยค่ะว่าจะสะดวกเปิดฝั่งไหน มาต่อกันที่ห้องครัวเลยค่ะ คุณนายชอบครัวห้องนี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นครัวปิดไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นเลยค่ะ โครงการจะเตรียมชุดเคาน์เตอร์ครัว top หินสังเคราะห์มาให้ ชั้นตู้ลอยนะคะ ก็เต็มความยาวของห้องเลยค่ะ hob hood sink จัดมาให้ครบเซตเลย และใต้เคาน์เตอร์ครัวก็มีช่องให้สำหรับวางเครื่องซักผ้า ส่วนด้านบนนี้นะคะ ก็วางไมโครเวฟได้ด้วยค่ะ เมื่อเราทำครัวไปมีกลิ่น เราก็สามารถเปิดระบายอากาศออกไปที่ระเบียงได้เลย แถมพื้นครัวนะคะ ก็ยังมาแบบกระเบื้องด้วยค่ะ ง่ายต่อการทำความสะอาดมากๆเลย ห้องตัวอย่างอีกห้องนึงเป็นห้องแบบ two bed ที่มีขนาด 38 ตารางเมตรค่ะ ห้องนี้จะถูกดีไซน์ออกมาให้เป็นทรงหน้ากว้าง ให้ความรู้สึก feel like home ซึ่งเป็นห้องแบบ two bed one bath เหมาะสำหรับการเริ่มต้นใช้ชีวิตแบบครอบครัวเลยค่ะ
หรือหนุ่มโสดสาวโสดท่านไหนนะครับ ที่ต้องการห้องที่มี space เยอะๆ พร้อมห้องอเนกประสงค์ห้องพิเศษเลยเนี่ยไว้ใช้ในการ work from home เป็นสตูดิโอถ่ายภาพ หรือจะเป็นมุมขายของออนไลน์ต่างๆ ก็ได้นะครับ ห้องนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเหมาะมากๆเลยครับ
ด้วยความที่ห้องของเราเป็นทรงหน้ากว้าง บวกกับความสูงจาก floor to ceiling ที่โครงการให้มาถึง 2.65 เมตร จึงทำให้ห้องของเราเนี่ยดูอยู่สบายมาก ๆ เลยค่ะ และคุณผู้ชมลองสังเกตดูนะคะ ระหว่าง master bedroom มายังโซน living มีกระจกใสกั้นทำให้เปิดรับแสงธรรมชาติเข้ามาได้อย่างเต็มที่ จึงทำให้โซน living ของเราเนี่ยดูโปร่งโล่งอยู่สบายได้เป็นทวีคูณเลยค่ะ
ห้องนี้เป็นทรง layout หน้ากว้างที่อยู่สบายเลยนะครับ นอกจากเราจะได้ living ขนาดใหญ่แล้วเนี่ย ด้านข้างถัดมาด้านนี้ยังมีพื้นที่เป็นครัวอีกต่างหาก โดยโซนครัวนะครับ โครงการจะมีการจัดเคาน์เตอร์ครัว ตู้ลอย เป็นทรงตัว L เลย เก็บของได้เพียบนะครับ hob hood sink มาครบ ให้เราเพลิดเพลินกับการทำอาหารได้เต็มที่ รวมถึงมีช่องวางตู้เย็น ไมโครเวฟ เครื่องซักผ้า ครบถ้วนเรียบร้อยเลยครับ และพื้นนี้ก็จะเป็นกระเบื้องด้วย ง่ายต่อการเช็ดล้างทำความสะอาด ส่วนตรงพื้นที่หน้าห้องนะครับ ยังมีพื้นที่เหลือพอที่เราสามารถทำเป็นตู้ built-in อเนกประสงค์ ใช้ในการจัดเก็บรองเท้า หรือเก็บของจุกจิกต่างๆ ได้เลยครับ
และโซนห้องน้ำนะคะ ตกแต่งด้วยกระเบื้องโทนสีธรรมชาติ ดูสะอาดตาสวยงามน่าใช้มากๆเลยค่ะ โครงการมีการแยกส่วนเปียกส่วนแห้งให้เรียบร้อยแล้ว และฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ โครงการก็จัดมาให้ครบครันเช่นเคยค่ะ
เดินถัดเข้ามาครับ เราจะพบกับโซนห้องนอนขนาดใหญ่ถึง 2 ห้องเลยครับ ห้องที่คุณนายยืนอยู่ตรงนี้อาจจะใหญ่กว่านิดนึง เรียกว่าเป็น Master Bedroom ก็ได้นะ โดย 2 ห้องนี้เนี่ยเราสามารถวางเตียงขนาด 5 ฟุตได้ทั้งคู่เลยครับ
ซึ่งทั้งสองห้องนี้นะคะ มีช่องแสงขนาดใหญ่ค่ะ สามารถเปิดรับแสงธรรมชาติ เปิดรับลม ระบายอากาศได้ด้วย และระหว่าง Master Bedroom ไปยังโซน Living ก็มีกระจกใสกั้นทำให้เราเปิดรับแสงธรรมชาติเข้ามาในห้องได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าต้องการความ private ก็ติดม่านหรือมู่ลี่เพิ่มเติมเองก็ได้นะคะ
ส่วนห้อง Master Bedroom นี้นะครับ คุณพ่อคุณแม่อาจจะนอนห้องนี้ และคุณลูกก็นอนห้องนอนด้านหลังนี้นะครับหรือใครเนี่ยอยู่คนเดียวนะ อาจจะเลือกได้เลยว่าห้องไหนเป็นห้องนอน ห้องนี้เป็นห้องนอนก็ได้ ส่วนห้องนี้ที่มีกระจกอาจจะทำเป็นโซนทำงานใหญ่ๆ กว้างๆของเราเลยครับ ให้ work from home ได้เต็มที่เลย หรือจะเป็นสตูดิโอถ่ายภาพ ห้องขายของออนไลน์ต่างๆ ก็ทำงานได้เต็มที่เลยครับผม ถือว่าเป็น two bedroom ที่เราสามารถประยุกต์การใช้งานได้อย่างหลากหลายเลยครับ The Living รามคำแหงมาพร้อมกับส่วนกลางขนาดใหญ่ถึง 3 ชั้น พร้อมพื้นที่ที่มีการเชื่อมต่ออย่างกว้างขวาง ตอบโจทย์การใช้ชีวิตทุกกิจกรรมที่หลากหลาย ไม่รู้เบื่อ ห้องพักที่นี่ก็ยังมาพร้อมกับ Layout และฟังก์ชันที่ครบครันเลยนะครับ ในราคาเริ่มต้นสบายๆเลย ไม่ถึง 2 ล้านบาทครับผม
อยู่ใกล้ห้าง ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย อย่างเดอะมอลล์บางกะปิ ตลาดบางกะปิ โลตัส แมคโคร หาของกินของใช้ได้ง่ายมากๆเลยค่ะ
เดินทางสะดวกทั้งรถรางเรือ โดยโครงการจะอยู่ติดกับถนนใหญ่ เชื่อมต่อถนนหลักทั้งทางรามคำแหง ลาดพร้าว ศรีนครินทร์ เสรีไทย นวมินทร์ และเป็นทำเลแห่งอนาคต จุดตัดรถไฟฟ้าถึง 3 สาย ณ ลำสาลีอินเตอร์เชนจ์ทั้งสายสีเหลือง สีส้มที่กำลังก่อสร้างอยู่ และสายสีน้ำตาลที่กำลังเตรียมก่อสร้างในอนาคตครับ
และเพียง 100 เมตรจาก Skywalk เราก็สามารถเชื่อมไปยังลำสาลีอินเตอร์เชนจ์ได้แล้วค่ะ ซึ่งในอนาคตนี้นะคะ เราก็สามารถเดินทางไปทั่วทุกเส้นทางโดยที่ไม่ต้องใช้รถยนต์กันแล้ว แถมยังอยู่ใกล้กับท่าเรือบางกะปิ จะล่องเรือผ่านคลองแสนแสบก็เข้าสู่ใจกลางเมืองได้สะดวกมากเลยค่ะ
และทำเลนี้ยังแวดล้อมไปด้วยสถาบันการศึกษาชั้นนำมากมาย ทั้งนิด้า มอราม เอแบค แล้วก็มีโรงพยาบาลชั้นนำอย่างโรงพยาบาลสมิติเวช เวชธานี และโรงพยาบาลรามคำแหงครับ
อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยและแหล่งงานมากมายขนาดนี้ รับรองเลยค่ะ ว่าจะซื้อไว้เพื่ออยู่เอง เพราะอยู่ใกล้กับสถานศึกษาหรือที่ทำงาน หรือจะซื้อไว้เพื่อลงทุนปล่อยเช่า ยังไงก็คุ้มค่าแน่นอนค่ะ
แล้วเตรียมมา Living Beyond Boundary ที่ The Living รามคำแหงกันครับ สำนักงานขายจะเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา 8 โมงครึ่งถึง 1 ทุ่มนะครับ ไว้มีโอกาสก็มาเยี่ยมชมโครงการกันครับ วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้ว โอกาสหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อ ติดตามชมได้ที่เพจพ่อบ้านบ้าคอนโด หรือ YouTube Channel นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Give me time to reflect a bit, 'cause I'm just having a good day, having a good day, having a real good morning.